สวัสดีค่ะ Suppanuch Suppanuch นะคะ ในคลิปวิดีโอนี้ Suppanuch จะมาชวนทำขนมต้มค่ะ ขนมต้มนี้นะคะ เป็นขนมต้มของสูตรอินโดนีเซียค่ะ เรามาดูกันนะคะ มีวิธีการทำที่ง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็อร่อยด้วย รับชมในคลิปวิดีโอเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะนำมะพร้าวทึนทึก หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ผสมกับเกลือครึ่งช้อนชา คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนำไปนึ่ง ห้า นาทีค่ะ ใส่ใบเตยขมวดเป็นปมลงไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมให้มะพร้าวทึนทึกค่ะ ใช้ผ้าปิดฝาหม้อไว้นะคะ เพื่อกันไม่ให้หยดน้ำหยดลงไปในเนื้อมะพร้าวค่ะ จากนั้นจะนำมันม่วง หนึ่งร้อย กรัมนะคะ นึ่งให้สุกค่ะ แล้วบดให้พอละเอียดแบบนี้ จากนั้นเติมแป้งมัน สิบห้า กรัม แป้งข้าวเหนียว หนึ่งร้อย กรัม แล้วตามด้วยกะทิค่ะ กะทิใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อย กรัมนะคะ ค่อยๆใส่ลงไปค่ะ แล้วนวดส่วนผสมของแป้งกับมันม่วงให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเติมกะทิลงไปให้หมด เมื่อส่วนผสมเริ่มเนียนแล้วนะคะ จะใส่น้ำมันพืชลงไป หนึ่ง ช้อนชาค่ะ จากนั้นก็นวดให้เข้ากันอีกครั้ง แล้วเราจะทำการแรปพลาสติกไว้นะคะ จะพักแป้งไว้ประมาณ สิบ นาทีค่ะ จากนั้นจะมาเตรียมส่วนผสมของน้ำตาลทรายแดงค่ะ ใช้น้ำตาลทรายแดงประมาณ สามสิบ กรัมนะคะ แล้วก็น้ำมันพืชอีกประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ เมื่อ สิบ นาทีผ่านไปแล้วนะคะ เราก็จะมานำพลาสติกแรปออก แล้วก็จะนวดอีกเล็กน้อย จากนั้นจะแบ่งแป้งให้เป็น ยี่สิบ ก้อน ก้อนละเท่าๆกันค่ะ จากนั้นเราจะทำการปั้นกันเลยค่ะ จะใช้น้ำมันเป็นตัวเคลือบนะคะ เพื่อให้แป้งไม่มีการแตกร่วน ปั้นเป็นก้อนกลมๆแล้วนะคะ เราจะใช้นิ้วชุบน้ำมันค่ะ แล้วก็จะทำเป็นโพรงแบบนี้ เพื่อที่จะทำการใส่ไส้ลงไปค่ะ ตักน้ำตาลแค่พอประมาณนะคะ ใช้ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ ตักหยอดลงไป จากนั้นเราก็จะปิดให้สนิท แล้วปั้นเป็นก้อนกลมๆค่ะ แต่น้ำมันพืชเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ผิวมีความเรียบเนียนขึ้นในการปั้น แล้วก็จะทำให้แป้งไม่เกาะติดกันด้วยค่ะ เมื่อปั้นแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะถึงวิธีการต้มกันค่ะ ใส่ใบเตยขมวดเป็นปมลงไป สามถึงสี่ ใบนะคะ จากนั้นก็ต้มน้ำค่ะ ใช้ไฟแรงต้มนะคะ เมื่อน้ำเริ่มเดือดปุดๆแบบนี้จะปรับเป็นไฟกลางค่ะ แล้วใส่ก้อนขนมลงไปทั้งหมด แล้วก็รอให้ขนมสุกจนลอยตัวขึ้นมาค่ะ พยายามควบคุมความร้อนนะคะ อย่าให้น้ำเดือดพล่านค่ะ เพราะถ้าน้ำเดือดพล่านไส้ขนมอาจแตกขึ้นมาได้ จะใช้เวลาในการต้มประมาณ สี่ นาทีค่ะ หรือสังเกตนะคะ ถ้าขนมลอยตัวขึ้นมาแล้ว หลังจากนั้น หนึ่ง นาทีครึ่ง ก็ตักขนมขึ้นได้เลยค่ะ เราจะตักขนมขึ้นมาคลุกในมะพร้าวที่เรานึ่งไว้นะคะ Suppanuch แบ่งมะพร้าวเป็นสองครึ่งนะคะ ครึ่งแรกเราจะไว้รองขนมค่ะ ส่วนครึ่งที่สองเราจะนำมาโรยบนตัวขนมแล้วคลุกทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมต้มแบบอินโดค่ะ พร้อมจัดจานเสิร์ฟและรับประทานได้เลยค่ะ มาชิมขนมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ด้านในไส้ของขนมนะคะ จะมีความเหลวเหมือนลาวาแบบนี้ค่ะ ส่วนตัวแป้งนะคะ จะมีความนุ่มและหนึบอร่อยมากเลยค่ะ ลองทำตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ตั้งแต่ต้นจนจบ และพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ